นี่เป็นคนพาลเพียงดังคนตาบอด ทำไมท่านถึงได้ว่าอย่างนั้น เพราะว่าพ่อของนางเพราะว่าพ่อของวัฒนบุญธนกุมาโรนี่ ไม่ชอบลูกสะใภ้คนนี้ เพราะนางวิสาขาได้พูดไปอย่างนั้นน่ะ นางวิสาขาได้บอกไปอย่างนั้นแล้ว พ่อตาเลยว่าโอ้อัมมาก็แต่แม่ว่าจะพูดลูกสะใภ้นี่เป็นแม่เลยนะเพราะว่ายอมนางวิสาขามากยอมนางพ่อตานี่โดนนางวิสาขาพูดนี่ยอมลูกสะใภ้ยอมลูกสะใภ้มากเลยนะ ไม่รู้ว่ายอมมากเท่าไหร่รู้ ยอมมากแบบถึงขนาด เปิดนมนางวิสาขาค่ะ
แม่นครับ อันนี้เป็นมังกร
สุดยอดดี แต่แต่ม้วนแหวนแนวนี้สิ
แม่นครับ
แนวอื่นบ่เฮ็ดเด็กเป็นสอบเป็นสอยนะบ่เฮ็ดเด็ก
บ่ได้เฮ็ดครับ
แหวนทองคำเด้นี่เนาะ
แม่นครับแหวนทองคำ
ทองคำนี่มันเหลี่ยมเนาะ
เยี่ยมบ่ครับ
เหลี่ยมเหลี่ยม
อันนี้แบบ เป็น เป็นเฮ็ดเพชรไหมครับ
โอ้
ครับ มันที่ออกมาเกลี้ยงๆแบบนี้แหละ
โอ้
แม่นเกลี้ยงๆออกมา ออกมาจิกเพชร อันนี้เป็น เอาออกแบบ แม่น
เขาเนาะ
ครับ
ดีดีห้องน้ำนี่เฮ็ดสุดมุมใดมุมหนึ่งมันจึงดีแม่นดีดีห้องน้ำนี่มันบ่แม่นแนวสะอาดเด้
ครับ แม่นครับถือบ่ครับจังซี่ นี่ แม่นครับ อันนี้ข้างบนครับ
ใส่ห้องพระอยู่เทิง
นี่ครับข้างบนครับ
ของของอาจารย์แดง
อาจารย์แดงครับ
อาจารย์นั่นอันนี้ที่อาจารย์แดงเพิ่นมายกค่ายนี่แม่
แม่นครับ
เด้
แม่นครับ
โอ้เพิ่นก็เฮ็ดดีของเพิ่นตัวละเนาะ นะนี่หมวดทั้งคนในบ้าน
ทางคุณก็เป็นเสียงปูครับ
โอ้เด้
แม่นครับ
โอ้ดีแท้ดีงามดีหลายแล้วล่ะ เฮ็ดถูกต้องตามประเพณีแล้วล่ะ
ถือถือบ่ครับ
ถือถือถือ เอ้าคือมีหอดดาบหอดพุ่นติอยู่ทางในเลิกๆนั่นไหม
แม่นครับ
มาให้ชมแนเพียงข่อยคือเป็นจังซี่ มันเป็นจังซั่นเด้พอออกไม่ออกเลย โกงเอาก็ยังว่าคันแม่นผมตายแล้วนี่บ่ใส่โลงดอกอยู่ในคนเห็นไปเลย
เน้นเน้นเณรเดี่ยวบวชบวชโดนไปนี่
บวชได้สามบวชตั้งแต่ปี
ปสี่
ปสี่ป
ตอนนี้มสาม
สี่ปห้าปหก
ตอนนี้มสอง
มหนึ่งมสองมสาม
กำลังขึ้นมสาม
อ๋อ บวชได้ห้าปี
นั่นแหละ
เณรเดี่ยวคือเว้าคือจั่งผู้เฒ่า
บ่ผู้เฒ่าจะเว้าจังซี่ล่ะข้อยเครียดแล้วล่ะไปข้อยสิเมือเดี๋ยว
อายุเจ็ดสิบแปดสิบล่ะ
เราคือผู้เฒ่า
นี้
คือจั่งผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละ
เออ
เออ
นพดลว่าแล้วเถา
ฉันเด้อืมว่าเสียไผ
อยู่ลาวบ่
บ่ผู้มักศิลปะลาว
กันทล่ม
กันทรารมย์
บ้านกล้วย บ้านกล้วยกันทล่ม
ขอถ่ายรูปกับเณรจักภาพหนึ่ง
ถ่ายถ่ายเพิ่น
โอ้งามอีหลีเด้
ถ่ายกับเพิ่น
เอาเณรถ่ายรูปกับอาซ้อ
งามบ่
งามเจ้าคือหงเฮ็ดอย่างจริง
หน่อย
บ่อันนี้ซื้อเพิ่นมาตั่ว
ว้าวติ
แม่น
ซื้อนำผู้ใดล่ะ
ซื้อนำเขาเจ้าที่เฮ็ดนั่นล่ะ
เพิ่นขายอีเส้นจักบาท
ซื้ออยู่ร้านทอง
บ่เพิ่นขายให้เส้นจักบาท
เส้นบ่แพงดอก
เอ้
นั่งกับ
บ่บ่นี่จักหนักจักบาท
บาทหนึ่ง
หนักบาทหนึ่ง
แม่น
บาทหนึ่งอยู่ศรีสะเกษข่อยยังว่าข่อยยังบ่กล้าสั่งนำเพิ่นเห็นบ่เป็นหยังข่อยยัง
เพิ่นเพิ่นขายให้เท่าใด
บาทละพัน
มาเอานำผม
นำผู้ใดเพิ่นก็ขายให้บาทละความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีกินอย่าสู่บกจกอย่าสู่ลงเงินเต็มถุงทองเต็มไสเข้าอยู่เหล้าให้เต็มยุ้งฉางโลกอย่ามีผีอย่าพานมารอย่าเห็นเวรอย่าเกาะเคราะห์อย่าใกล้โรคภัยห่างเหินท่านจะยับยังยืนไปเฮียงหนใดให้มีคนมักคนคะนิ่งให้มีคนนิยมชมชอบอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขนะจิยันติอย่าสุบกเดินหา